ใครที่ประสบปัญหาความรักตอนนี้หาทางออกไม่ได้แม่งแบบพยายามแล้วพยายามลืมพยายามรักพยายามเลิกพยายามทำใจ คิดวนลูปพอจะออกจากกรอบก็วิ่งกลับมาที่เดิม ถ้าอย่างเงี้ยหนูแก้ไขตัวเองไม่ได้ละ หนูต้องให้คนอื่นช่วยหนูต้องได้ระบายบ้างไม่อย่างนั้นน่ะถ้าทิ้งไว้นานๆนะลูก ซึมเศร้าถามหานะคะแม่จะมาดูสำหรับคนที่มีปัญหาเรื่องความรักทุกระทมมืดแปดด้านในความรักนะเวลานี้นะคะว่าหนูจะแก้ไขยังไงหนูควรทำอะไรนะคะเพราะตอนนี้หนูรู้สึกว่า หนูอยู่ในวังวนเดิมๆความทุกข์น้ำตาเสียใจนะคะเรามาดูกันว่าหนูควรจะแก้ไขปัญหานี้ยังไงกับความรักครั้งนี้นะคะ เลือกมาหนึ่งใบนะคะลูกเลือกมาหนึ่งใบ หนูจะแก้ไขยังไงกับความรักครั้งนี้นะคะสำหรับใบที่หนึ่งหนูจะแก้ไขยังไงกับความรักครั้งนี้สิ่งใดที่หนูปกปิดสิ่งใดที่หนูปิดบังอยู่หรือเกี่ยวกับมือที่สามแม่อยากให้หนูมันเป็นอะไรที่ยากนะลูก ที่หนูจะเดินออกมาหรือ เลิกลาเพราะว่ารักหมดใจไปแล้วเลยทำให้หนูรู้สึกว่า หนูรู้อยู่แก่ใจว่าเออหนูเป็นส่วนเกินแต่หนูก็เลิกไม่ได้ทั้งๆที่บางทีอยากเลิกอยากให้เขา มารักเราคนเดียวเพราะเขาพูดไว้ว่าเออรอหน่อยนะแล้วเขาจะมาเป็นของเราซึ่งมันเป็นไปไม่ได้ เขาไม่สามารถมาเป็นที่หนึ่งให้เราได้หรือต่อเมื่อเราบอกว่าเฮ้ยเรารับได้ในสถานะนี้ แม่ถามจริงๆจากใจหนูเลย หนูรับได้จริงๆเหรอลูกสถานะนี้หนูมีความสุขเหรอลูกกับการที่ไปแบ่งปันช่วงเวลาของใครบางคนมาณเวลาเนี้ยสิ่งที่มันจะทำให้ทุกอย่างดีขึ้นคือหนูเคลียร์เลยพูดเลยว่าจะเอายังไงอนาคตจะเป็นยังไง และถ้าเขาบอกว่าโอเคเขาอยากให้เราอยู่ในฐานะนี้ไปเรื่อยๆหนูก็ต้องถามตัวเองว่าในห้าปีสิบปีหนูจะอยู่ในฐานะนี้หรอและถ้าในห้าปีสิบปีหนูมีลูกขึ้นมาหนูอยากให้ลูกหนูอยู่ในสถานะนี้หรอ เพราะกับคนคนนี้หนูไม่มีการที่จะได้เปลี่ยนแปลงสถานะเป็น มือหนึ่งแน่นอนเพราะยังไงถ้าเกิดวันใดวันหนึ่งเขารับรู้หรือสื่อหรือเกิดการต้องเลือกเขาไม่เลือกหนูนะลูกเขาเลือกคนของเขาหนูควรทำยังไงถ้าถามแม่แม่อยากให้หนูเดินออกและเริ่มต้นใหม่ มันทรมานมันเจ็บมันเสียใจ แต่แม่อยากให้หนูมองไกลๆไปในวันข้างหน้าตอนนี้หนูยังมีโอกาสที่จะไปมีคนใหม่ได้แต่ถ้าหนูอยู่กับเขาไปเรื่อยๆสักห้าปีสิบปี หนูอายุสามเอ่อสี่สิบสามสิบกว่าสี่สิบหนูจะไปเริ่มต้นใหม่กับใคร มันจะยากแล้วนะลูกแม่มองว่าหนูมีค่าหนูมีคู่ของหนูเองที่เป็นของหนูเองโดยที่หนูสามารถเดินเชิดหน้าชูตาว่าเนี่ยคนของฉัน เนี่ยแฟนฉัน ไม่ใช่หลบๆซ่อนๆอย่างเงี้ย หนูมีความสุขจริงๆเหรอลูก หนูไม่อยากมีคนของหนูเหรอลูก ยังเหนื่อยยังเสียใจยังร้องไห้ไม่พอเหรอลูก ถ้าตัดไม่ขาดตัดไม่ได้ มาเปิดดวง มาทำพิธีบางอย่างเพื่อให้หนูตัดได้เพื่อเริ่มต้นใหม่ ไม่ได้เพื่อใครนะลูกเพื่อตัวหนูเอง เพราะภาวะตอนนี้ที่หนูอยู่อ่ะมันทรมานนะคะ ฝากไว้ด้วยสำหรับใบที่หนึ่งนะคะ แม่เป็นกำลังใจให้นะคะสำหรับใบที่สองรักครั้งนี้นะคะ จะไปยังไงต่อจะแก้ไขยังไงนะคะ แม่มองว่าอืมมันยังเป็นความรักที่สวยงามสำหรับหนูอยู่ หนูยังมีความสุขกับมัน แต่มันก็ไม่มีความสุข มันเหมือนหนูไม่รู้จะเดินต่อ หรือพอแค่นี้ หรือจะเอายังไง หรือจะเลือกใคร นะคะ ถ้าในกรณีหนูต้องเลือกใคร เอากระดาษมาสองใบเลย เขียนเลยว่าถ้าอีกห้าปีหนูอยู่คนนี้เป็นยังไง อีกห้าปีหนูอยู่เป็นจากคนนี้เป็นยังไง นั่นแหละคือคำตอบของหนู และเชื่อในคำตอบ อย่าใช้ใจ ถ้าอยากใช้ได้คำตอบต้องใช้สมอง อยากใช้ความรัก ใช้ใจ แต่ตอนนี้ถ้าหนูต้องเลือกคนใดคนหนึ่ง หนูใช้สมองก่อนลูก แล้วหนูจะได้คำตอบ และเชื่อสมอง และมันจะพาหนูไปในทิศทางที่ดี แต่ถ้าในกรณีที่หนูควรจะเลิกหรือควรจะอยู่ กับความรักครั้งนี้แม่แนะนำว่า ตอนนี้หนูหนูคือร้อยเปอร์เซ็นต์คือเขา แต่มันอาจจะมีบางเรื่องหรือบางอย่างที่มันไม่เติมเต็มให้หนู แม่มองว่ารักครั้งนี้มันยังเป็นรักที่ดีสำหรับหนูอยู่ เพียงแต่มันอาจจะมีบางเรื่องบางอย่างที่ไม่เข้าใจ หรือเป็นปมในความรักครั้งนี้ของหนู เขาอาจจะเคยผิดพลาดมา หรือตัวหนูอาจจะเคยผิดพลาดมา หรืออาจจะไม่ได้คุยกัน ซึ่งถ้าใครที่มีคู่ประจำอยู่ที่ไม่ใช่คู่ของคนอื่นนะ เน้นก่อนนะ ไม่ใช่คู่ของคนอื่น ความรักของหนูยังเดินไปต่อได้นะลูก แต่หาหนทางแก้ไข พูดคุยกันบ้างไหม เลือกจะคุยกันโดยที่ไม่ใช้อารมณ์ไหม เพราะทุกครั้งที่หนูแก้ปัญหาคือหนูมีอารมณ์แล้วหนูถึงแก้ปัญหา ถ้าหลังจากเนี้ย ถ้าหนูคิดว่าเฮ้ยคนเนี้ยมันยังเป็นคู่ของหนู หนู หนูยังมีความสุขยังมีความรักกับเขาอยู่ หาสถานที่ใหม่ๆ ออกไปคุยกัน ออกไปไปใช้ชีวิตบ้าง ที่ไปแค่หนูสองคน และพูดคุยกันบ้าง อย่าอายหรือรู้สึก เสียเซลล์หรือรู้สึกด้อยกว่าในการที่เราจะเอ่ยคำว่าขอโทษ คนเราเมื่อไรที่เราใช้ชีวิตคู่ อย่าอายที่จะขอโทษ ไม่งั้นไปไม่รอด เพราะอะไร เมื่อไรที่เราใช้ชีวิตกับใครสักคนแล้วมันคือคนคนเดียวกัน การขอโทษเขาก็คือการขอโทษตัวเอง การให้โอกาสเขาก็คือให้การให้โอกาสโอกาสตัวเองนะคะลูก แม่มองว่าพูดคุยพูดจาและจะดีขึ้น แต่ถ้าใครที่ เป็นมือที่สามหรือมีมือที่สามให้คิดเยอะๆ ไต่ตองเยอะๆ ถ้ามันยังจำเป็นกับตัวเรา ก็ทำไป แต่ถ้ามันไม่ใช่ความจำเป็นมันแค่ความอยากของตัวเอง แม่อยากให้ชั่งใจนิดนึง เพราะว่าสิ่งที่หนูปกปิดปิดบังอาจจะถูกเปิดเผยจากคนอื่น และจะทำให้หนูพัง พังทุกอย่าง เพราะว่าคนที่หนูแอบกิ๊กอยู่เนี่ย มันเป็นคนที่อาจจะอยู่ในองค์กร อยู่ในเพื่อนที่รู้จัก แต่เราแค่แอบกินกันโดยที่ไม่มีคนรอบข้างรู้ ระวังนะลูก ระวังเยอะๆเลย ถ้าสิ่งที่ปกปิดเปิดเผยอยู่ หนูจะพังทุกอย่าง เพื่อน งาน สังคม พังหมด คิดเยอะๆ อย่างถ้าหนูอยากเริ่มต้นใหม่ อยากทำอะไรใหม่ๆ อยากเป็นตัวเองที่เป็นตัวเองจริงๆ เพราะตอนนี้ไม่ใช่ตัวหนู มาทำมนต์ลันจวน มาดึงศักยภาพตัวเองออกมา มาดึงความเป็นหนูกลับมา เพราะจริงๆ หนูเป็นเด็กที่แอนตี้เรื่องพวกนี้มาก แต่หนูเข้าไปอยู่ในภาวะนั้น และออกไม่ได้ หนูมีคู่นะลูก หนูเป็นเด็กที่มีความสามารถ มีหน้าที่การงาน มีหน้าตา หนูกลับมาสง่าผ่าเผย ยื่นอกได้ว่าฉันมีค่า ฉันมีคุณค่า ฉันมีเกียรติ ฉันมีศักดิ์ศรี หนูทำได้ และหนูเป็นคนนั้น กลับมาเป็นตัวเอง ทำไม่ได้มาหาแม่มด เดี๋ยวจะพาทำไปด้วยกันนะคะสำหรับใบที่สองนะลูกสำหรับใบที่สามนะลูกหนูจะทำยังไงกับความรักครั้งนี้นะคะ รักครั้งนี้ที่มีอยู่ มันเป็นรักที่ดี ถามเขารักหนูไหมเขารักหนู แต่มันน่าจะมีอะไรบางอย่างที่อ่ะสำหรับคนที่รักเดียวใจเดียวคือมีคู่หนึ่งเดียว อาจจะเป็นเพราะหนึ่งหนูอยู่กันมานาน เลือกที่จะไม่พูด เลือกที่จะแบบเออต่างคนต่างหันหลังให้กัน มีปัญหาเลือกที่จะไม่คุย ทางทางที่เฮ้ยยังรักกันอยู่นะ อันเนี้ยแม่อยากให้หนูประคับประคองนิดนึงนะคะ เพราะคนที่อยู่เนี่ย เป็นคู่ที่ดีสำหรับหนูนะคะ ต่อให้หนูไปเจอคนที่ดีกว่า ชั่งใจดีๆนะ อย่าเลือกผิดนะลูก ส่วนใครที่มีอ่ามือที่สามหรือเป็นบุคคลที่สาม คนนั้นรักเราไหม เขาก็รักเรานะ แต่เขาก็รักคนของเขามากกว่า ถ้าหนูยอมรับที่จะอยู่ในสถานะนี้ หนูก็ต้องทำใจ ถ้าหนูเลือกนะ หนูก็ต้องทำใจ ถ้าจะหวังให้เขามาเป็นของหนู impossible ถ้าจะเป็น เป็นไปนานแล้ว ถ้าจะมามานานแล้ว ไม่หลอกให้หนูรอแล้ว รออีก รอแล้วก็รอแล้วก็รอ นะคะ แต่ถ้ารักตัวเองมากพอ แต่ว่าแม่ว่าตอนนี้แม่แม่ว่าหนูคงยังรักตัวเองไม่มากพอ ยังเลือกที่จะรักเขาอยู่ ก็รักตัวเองต่อไป ก็ทำต่อไป ก็ทำร้ายตัวเองต่อไปนะคะ แม่ไม่ได้ซ้ำเติม แต่แม่แค่ด้วยนิสัยหนู หนูเป็นคนที่ทุกอย่างต้องสุด ดีที่สุดอะไรที่สุดในเมื่อจะเจ็บหรือเสียใจก็เสียใจที่สุดแต่อย่าคิดแย่งชิงเมื่อไหร่ที่คิดแย่งชิงหนูจะไม่เหลืออะไรเลย แต่ถ้าหนูยังอยู่ในสภาวะเนี้ย ยอมรับกับสิ่งที่เป็นก็ยอมรับไปเรื่อยๆแต่แม่บทบอกบทสรุปของบั้นปลายเลยว่าหนูก็ต้องอยู่คนเดียว เพราะว่าเราเลือกที่จะไปเป็นส่วนเกิน คำว่าส่วนเกินมันเจ็บ คนทุกคนมีเหตุผล โดยเฉพาะผู้หญิงเนี่ยเมื่อไรที่มันรักไปแล้วอ่ะ มันรักไปแล้วแล้วมันจะเลิกยังไงวะมันรักไปแล้วเข้าใจเข้าใจทุกคนนะแต่หนูต้องรับผลสิ่งที่จะเกิดขึ้นด้วย นะคะขอข้อนี้เลย แต่ถ้าคิดจะเปลี่ยนแปลงหรืออยากแก้ไขหรืออยากเจอคนของหนูจริงๆถ้าสำหรับแม่แม่แนะนำให้มาทำมนต์ลันจวน หรืออัคนีตัวหอมมันช่วยหนูได้เพราะถ้าหนูช่วยตัวเองตอนนี้ช่วยไม่ได้หรอกเพราะใจไปร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วนะคะแม่ก็ฝากไว้ด้วยนะคะสำหรับใบที่สาม สู้ๆนะคะ